อน นี่มีน้องหมาด้วย เหมือนหนูอ่ะโอ้ thank you so much ค่ะ ไว้เจอกันขอนแก่นนะคะ ทุกคนมันจะมีfansign สี่ภาคก็คือ ที่ขอนแก่น เชียงใหม่ หาดใหญ่แล้วก็ชลบุรีนะคะ แล้วก็ปีหน้าเราจะมีแฟนมีตด้วย ใครสะดวกมาเจอกันนะคะ น่ารักมากเลย เดี๋ยวหนูจะไปคล้องไว้กับกระโปรงกระเป๋าของหนูวออานี I love you thank you so much ครับ everyone โอ้ มีรูปเพื่อนๆด้วย วันที่หนูไปดูเพื่อนแน่นอน100 ล้านเปอร์เซ็นต์ Wish you a magical Christmas season filled with love and joy พี่ทัสซู you too นะครับ ขอบคุณมากนะคะ เฮ้ย เพิ่งไปหาเมื่อวานอยากเจออีกแล้วเหรอ เราก็ว่าไปตั้งใจเรียนหรือเปล่า ตั้งใจทำงานกันอยู่หรือเปล่า To น้องอันดาพี่ชแมง Merry Christmas and Happy New Year ล่วงหน้านะคะ ขอให้ปีหน้าและปีต่อๆไปเป็นปีที่ดีของหนู มีความสุขและสนุกในทุกทุกสิ่งที่ทำเลยนะ ขอให้ถูกค้นพบโดยคนน่ารักอีกมากมายเลย ดูแลสุขภาพและยิ้มกว้างๆอยู่เสมอนะคะ ทุกคนด้วยดูแลสุขภาพแล้วก็ยิ้มกว้างๆนะครับ ขอบคุณนะคะอันนาชอบสีขาวดำฟ้า ตั้งใจทำงานค่ะ เออ อันดายืนตรงเคารพหนึ่งสองสาม <laughs> ทุกคนดูชอบที่หนูยืนนิ่ง3 วิ มาหนูมาแกะของขวัญต่อแล้ว ถึงน้องอันดา ยินดีที่ได้รู้จักและดีใจที่ได้เจอนะคะ อยากจะบอกว่าเป็นกำลังใจให้จากตรงนี้เสมอในทุกๆเรื่อง ขอให้หนูมีคนรักหนูเพิ่มขึ้น อยากให้หนูยิ้มเยอะๆ แคร์คนรอบข้างและเป็นคนสดใสส่องสว่างเหมือนดวงดาวบนฟ้า ก็เหมือนอันดาที่มีเหล่าท้องฟ้าคอยโอบกอดรักและ support เสมอพี่วาวขอบคุณนะคะ หนูก็ดีใจมากๆที่ได้เจอพวกพี่นะคะ เราเจอเชียงใหม่นะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะไปอู้กำเมืองมา เอ้ยเธอหรือเปล่าอะอุ้ยจะตกเก้าอี้ <laughs> อันดาชอบหมวกกับชอบรองเท้ากับชอบอะไรดีอะชอบเธอ เธอ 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 น่ารักมาก หนูเคยอยากได้ตุ๊กตาของอันนี้ด้วย ตอนนั้นไปจับของเพื่อนแล้วมันนิ่มมาก หนูก็เลยหุยเล็งไว้แต่ยังไม่ได้ไปซื้อ อุ๊ย หนูรู้สึกว่าหนูน่าจะพูดเยอะไปหน่อย หนูเสียงหาย นี่ได้เลโก้มาเดี๋ยวไว้หนูจะไปต่อกับเพื่อนๆนะคะ Thank you ค่ะ หวังว่าจะได้เจอกันค่ะทุกคน ใส่ Air Force น่าจะเบอร์39 40นะคะ ได้เลยเดี๋ยวเราจะไปซ้อมพูดมาภาษาภาคของนู้นนี้นั้น 예뻐요 감사합니다 Everyone in the friend today I will unpack the gift. Oh, it look like me or not? Thank you ค่ะ หนูจะเปิดเพลงไปด้วยนะ เดี๋ยวจะเหงาหงอย อยู่ unpack unbox ungift เป็นเพื่อนหนูหน่อย หนูจะเปิดเพลงที่หนูชอบแง่หาไม่เจออะแป๊บนึงนะคะทุกคน I will search a song that I like. Of course. I love Green Man. Thank you so much.
It's 11:11 오늘이 한 칸이 채
I hope I manage to go to
그런 시간
Bangkok for Blackpink concert in March, so I have a chance to send gift.
그 시간
Oh, thank you so much, ค่ะ Thank you for the firework.
떠오 르게 하지.
Is firework or not?
네 맘 끝자락처럼 차가운 바람 창을 열면 온통 네가 불어와.
It's Thank you ค่ะ
시간이 전부 지나고 나면 이별이 끝나
อุ้ยนี่มีเลโก้อีกแล้ว เดี๋ยวต้องเอาไปต่อกับเพื่อนแล้วพรุ่งนี้
널 다 잊었을까? 모든 게 자리를 찾아서 떠나가고 넌 내 모든 걸 갖고서 떠나도
ตอนนี้ลูกแก้วไม่ได้ไลฟ์นะคะทุกคน
두 바늘처럼 같은 곳을
อุ้ยอันนี้ อุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
두고
นี่ อันนี้คือ ซองจดหมายที่รัก เดี๋ยวขอแกะก่อน เอากรรไกรหนูไปไว้ไหนอะโอ้อยู่นี่ หนูขออนุญาตตัดนะคะพี่ ตัดยังไงดี
I'll be over you. 달려가네 있는 오래전에 약속했던 몇 월의 며칠 너에겐 다 잊혀져 있었다면 내가 지워야지 뭐. 지나고 나면 별거 아니겠지 뭐. 모든 게
Thank you so much ค่ะเฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ อึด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 
내 맘은
พี่วาดเองหรือเปล่าคะ Thank you ค่ะ
같은 곳.
มีบัตรจีบไหมคะยังไม่มีเลยอะส่งมาหน่อยได้ไหมอะอันนี้พี่วาดเองเหรอ หนูอยากวาดรูปแบบนี้มากๆเลยอะมันยากไหมอะพี่มันต้องเป็นกระดาษแบบแคนว่าปะคะกระดาษผ้าแบบ วาดเองค่ะ อันนี้พี่เป็นคนเขียนแน่ๆเลย พี่ SPTPC ขอบคุณนะคะ Thank you อันนั้นเลิกรอกี่โมง อันนั้นเลิกแปะกี่โมงก่อน
낯선 꽃처럼 하루
ทูอันดาวิวที่สมบูรณ์แบบคือวิวที่มีท้องฟ้ากับทะเลด้วยกันนะคะ ภาพนี้อาจจะดูไม่มีค่าอะไรแต่พี่ก็หวังว่าน้องอันดาจะชอบนะคะ ทะเลอันกว้างใหญ่แต่ตราบใดที่หนูมองไปข้างหน้าหนูก็จะเห็นท้องฟ้าโอ้ขอบคุณครับ ก็เหมือนกับแฟนคลับที่จะ support และอยู่เคียงข้างหนูไปตลอดนะคะ ภาษาไทยพี่ไม่ค่อยแข็งแรงอาจจะเขียนงงไปบ้างขอโทษด้วยนะคะ I wish you the best and with more and more love from FC พี่ชาเลน หนูอ่านถูกไหมอ่ะ ขอบคุณนะคะ Thank you so much หนู ถ้าพี่ไม่ถนัดภาษาไทยป่ะคะ I really want to say thank you sky and sea If sky look back or look, oh no, I can't say look down. พี่แชร์ ถ้าพี่มองมาพี่ก็จะเห็นหนูเหมือนกันนะคะ หนูก็จะพยายามเป็น คนที่ดีขึ้นแล้วก็เป็นพลังบวก แล้วก็ คอยอยู่เคียงข้างพวกพี่ไปเรื่อยๆนะคะ Thank you ค่ะ อันละ3 วิ นี่แล้วนะ หนูสวยเพราะว่าหนูติดกิฟต์อะเดใช่ปะล่ะ นี่ เราจะอยู่คู่กัน Would you like me to draw you? I love art. I would appreciate. Thank you so much รักแชร์ไทยรักอันดาด้วย หนูก็รักพี่แทค่ะ รักพี่ด้วย เออ Merry Christmas with you. Merry Christmas filled with laughter, love, and cherish moment with your friend, family. Thank you so much and wish you also. Royce, I will eat it with my friend and my family. Thank you so much ครับ I love Royce chocolate. I will keep it in my letter box. อู้ ทุกคนหนู อยู่คนเดียวหนูอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งนะคะ Merry Christmas ขอให้มีท้องฟ้าที่น่ารักสดใสในทุกวันนะคะ มีกาแฟไว้เยียวยา มีรอยยิ้มนะคะ ได้เลย ไอ้หนู ตั้งใจเรียนนะ เราจำได้นะ Thank you so much ค่ะ เฮ้ย เขาก็มีการ์ดพี่อันดาสุด เลท่อมาหนึ่ง Thank you ครับ ไหนหนูต้องลองแล้วล่ะ เดี๋ยวพี่จะต้องลองเสื้อให้หนูดูเลย เริ่ม ฮึส หนูต้องตั้งใจเรียนนะคะ เข้าใจไหมคะหนู หนูดูอยู่หรือเปล่าคะ เดี๋ยวพี่นายจะไปใส่เลย เดี๋ยวพี่นายใส่ให้ดูเลย หนึ่งสองสาม เฮ้ย thank you ค่ะ หนูจะเปลี่ยนให้ดูเลย ใส่ทับเลย ฮึด ใส่เสื้อสามชั้น เฮ้ย มันก็เท่อยู่นะ ขอบคุณนะคะ เฮ้ย ดู ขอบคุณนะคะหนู thank you ค่ะ แต่พี่นายจะต้องถอดเพราะเดี๋ยวพี่นาย อาจจะตุยได้ ร้อน เท่แปลกๆ มันแปลกๆ ไอเราก็เท่ ไอเราก็แปลกๆด้วย ขอบคุณนะคะ thank you ค่ะพอดพอด ต้มยำกุ้ง thank you ค่ะ เดี๋ยวนาไปซักใส่เลย ถ่ายรูปมาโชว์ด้วย โอเค แต่หนูต้องตั้งใจเรียนนะคะ เข้าใจไหมคะ นี่มีน้องหมา เหมือนดาไหม ชอบใส่เสื้อ oversize ค่ะ Thank you ค่ะ Dear fan, go watch Crazy and Realize Star Song by Anda Look at on Star Hunter YouTube Entertainment Channel. Oh, I say the application name again. I have the
끝내 무너져 버린
first YouTube.
날 바라볼 때
I also say that.
어때
ขอบคุณค่ะ Thank you so much.
깨진 조각상 같 이
จะส่งของให้หนูได้ยังไงบ้าง
가로운 끝에
ต้อง สอบถามทาง Star Hunter Entertainment นะคะ
oh, 나를
A lot love, a lot fan from China watching your live broadcast. Thank you so much.
째고 잘났는 뒤에
你好，我叫安达，
네 멋대로 만든 거짓
我是泰国人，
마음의 그림자 모두 다 외면한 채 회색 연기 속을 헤맸던 내게
我爱你，你爱我吗？
You leave me
很好，
멀
好吃，
버린 내 모습
丽丽平，
깊이
可爱，
안에 박힌
喝咖啡。Yeah, my teacher will be proud of me. Yeah. <laughs>
겨울
What is your height?
이별이
1.71 ครับ
미련한 내
Hi ฟิลิปปินส์ Hi
처음부터
ใช่ บอกให้ตั้งใจเรียนนะ รู้ไหม เด็กๆ
아무리 생각해도 진심은
If you still studying, you have to
너에게 난 가벼운
concentrate too,
눈을 가린 너의 손길에
and I will be happy if you
사랑이라 믿었던 내게
be good at study. How did your Christmas day? Is very, very, very happy Christmas day because I met my friend and I receive a lot of love from you. Even if you come or not, but I really appreciate your love sending by comment or everything you do for me. อู้หนูจะแกะกรรไกรอยู่ไหนนะ ทุกคนหนูดูเป็นคนไม่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเวียดนามแฟนไฮเฮ้ยเขามีจดหมายน้อย แล้วก็ปิ๊กเอ้ย นี่อะไรชินจัง Sorry not coming. Oh เพื่อนชนะ It's okay, thank you ครับน้องเมอร์กับอะตอมไลฟ์อยู่ใช่ แต่ว่าหนูกำลังแกะของขวัญเนี่ยหนูแกะของขวัญเสร็จหนูจะไปพบปะคุยกับเพื่อนๆ แม้ว่าพรุ่งนี้ก็จะไปเจออีกนะคะ เพื่อนๆไม่เบื่อหนูหรอกเนาะใช่ไหม Yo, I'm a rock star. It look like Manao or not on EP4. Thank you so much ครับ วันนี้ถ่าย pre wedding อะเหรอ อุ้ยเงี้ยว
약해 빠진 감정들에
วันนี้ไม่ได้ถ่าย pre wedding นะคะ
날 비추려 하지는 마.
มันดูเหมือน pre wedding ขนาดนั้นเลยอะ Is it look like a pre wedding?
이해할 수
Hi Malaysia, hi.
따분해 재 미없 는 패턴 애정과 거리
Ooh, ice cream. Thank you ครับใช่เลย โอ้มันขนาดนั้นเลยนะ
내가 딱 하나
สวัสดีครับ อุ๊ย I'm so shy. Thank you ครับโดกี
단 걸 할 말이
I'm so shy.
상처 가득한 두 눈으로 말하는
โอ้ <laughs>
내려다보는
ขาดแค่บัตรเหรอ เอ้ย ขนาดนั้นเลยนะแล้ว Thank you ครับโอ้มีน้องหมาด้วย
잘 모르겠지만 사랑은
ขอบคุณนะคะ น่ารักมากเลย อุ้ยมันหมวกมันหลุดนะเมื่อกี้ ชินดา ชินดาสุเกะ
기분 좋은 착각은 마.
Thank you ครับ อันดา2 ขวบ สรุปอันดากี่ขวบ เดี๋ยวอันดาจะอ่านจดหมายด้วย
치우친 저울처럼
นี่ แต่หนูจะทำยังไงให้มันไม่ขาดอ่ะ
그리 내 탓을 해
หนูกลัวสติกเกอร์ขาดอ่ะ
예전과 다름없는 변명뿐인
อู้ ได้แล้ว
네가 딱 하나 알 만한 건
3 ขวด เอ้ยแพรวากับบัวก็ไลฟ์อยู่ เพื่อนๆคือไลฟ์เยอะ สวัสดีคุณมะนาว หรือคุณอันดาอียา สี่ตัวของชินจังคือสี่ครั้งที่ได้เจอค่ะ เอ้ย น่ารักจัง ชื่อแทนนะคะ เป็นแฟนค่ะพี่เกี๊ยวอุ้ยแต่พี่ลายมือสวยมากค่ะพี่ พี่ถ้าพี่เขียนลายมือสวยขนาดนี้ครูภาษาไทยจะต้องรักพี่มากๆ This alphabet looks so beautiful. If Thai teacher look at this alphabet, she will appreciate and compliment you นะคะพี่ ที่แอบชอบน้องมะนาวค่ะ เฮ้ย ไม่รู้จะเขียนอะไรแต่อยากขอบคุณขอบคุณที่ทำให้หากันเจอนะคะ เอ้ย ขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่น้องที่ทำให้เราได้มาเจอกันความน่ารักสดใสแบบนี้ ขอบคุณที่เป็นพลังบวกให้กันนะ ขอให้ปีนี้เป็นปีสุดท้ายของความเจ็บป่วยนะคะ และเจอกันพี่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในเวอร์ชันที่เราดีขึ้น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  แล้วก็ดีไปพร้อมๆกันนะคะ That beautiful writing, yes. So beautiful. This one is so beautiful. คุย